สวัสดีค่ะจากร้าน ที เจ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้ก็เป็นคันที่สองเนาะ Honda Civic เอฟ ดี แต่อยากจะบอกว่าคุณลูกค้ามาจัดเป็นล้อ อี พี สาม ในตำนานค่ะบอกเลยว่าล้อลายเนี้ยเป็นล้อที่เก่า แต่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ หายากด้วย อยากจะบอกว่าพอดีใส่ขึ้นมาแล้วสวยมาก ตัวแอดมินน่ะก็คือชอบล้อลายนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แอบเชียร์ในใจ แล้วคุณลูกค้าก็เลือกลายนี้ นี่เลยค่ะ มันดูสวยมากเลยนะ ถึงจะแบบเป็นลายเก่าก็จริงแต่ดูมีความคลาสสิกแล้วมันก็ดูเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะ ตัวนี้เป็น อี พี สาม ขอบ สิบเจ็ด นะคะ จับคู่กับยางกูเดียป้ายแดงนะ สองหนึ่งห้าสิบ สิบเจ็ด ค่ะ สี่ล้อพร้อมยาง ราคาไม่แพงค่ะ รวมเทิร์นก็จ่ายอยู่หลัก สองหมื่น หรือยังไงอันนี้ไม่มั่นใจต้องรบกวนโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างให้ดูมุมแบบกว้างๆเลย อยากจะบอกว่าล้อลายเนี้ย คนที่แบบชอบจริงๆถึงจะซื้อนะ มันไม่ใช่ล้อแบบลายใหม่ที่แบบดูทันสมัยแต่มันดูสวยอะค่ะ ลองดูง่ายๆเลยนี่เลย อ่า คุณลูกค้าท่านไหนมีรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้อยู่ ได้เห็นแบบนี้แล้วสนใจมาก็โทรมาสอบถามได้นะคะ เรายังมีในสต็อกอยู่นะล้อลายนี้ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะคะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนี่เลยค่ะ อยู่แถวพระรามสองนะ ไม่สะดวกเข้ามา แอดไลน์มาคุยกันค่ะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วย ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ